ฟ้าหน้ามา
เริ่มต้นเนาะจุดเริ่มต้นการไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ไลฟ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไลฟ์เป็นคอนเทนต์ไลฟ์เป็นอันนั้นเป็นนี่สมัยก่อนเป็นคุณยายเป็นคุณตาตลกอะไรเงี้ย
เออ
คือมาเริ่มต้นจากไปไลฟ์ของแบรนด์บิงไว้ แต่ก่อนไลฟ์อันนั้นนานแล้วแหละ กล่องสีอะไรนะ
สีแดง
สีแดงกล่องแดง ไปไล่กล่องไงเพื่อนปุ๊บกลับมาบ้านเอ้า เออทำอย่างนี้ก็มีคนดูเยอะนี่หว่า
เออ
คนดูเป็นกี่หมื่นมาแล้วนะโอ้
เป็นการบ้านเลยเนาะ
อุ้ยสามเกินสามหมื่นอ่ะ
ช่วงนั้นเนาะเออแล้วไลฟ์อีกไม่ใช่ต่อก่อนต่อก่อนไม่ใช่แอปนี้เป็น เป็นอันนั้นเป็นสีฟ้า กลับมาก็เลยมาไลฟ์เองก็เลยมารู้จักว่าอ๋อไลฟ์สดเป็นอย่างนั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นแบบที่แบบว่า ไลฟ์ไลฟ์ขายของเป็น ไลฟ์แบบคอนเทนต์แล้วตามไปขายของเนี่ยคือจากนี่ต้นฉบับที่แบบหูจากเห็ด เพื่อนภาพเพื่อนจางไปไล่สด แล้วกลับมาบ้านเจ้าของกันแล้วมาเฮ็ดเองซะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะมันเท้าความเนาะที่รู้จักกับเพื่อนไปสินะแต่ก็ได้แบบไปหาแม่หลายครั้งอยู่เจอกันหลายครั้งบ่อย
เออน่าเป็น